วิธีค้นพบ Exoplanet หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ มีอยู่ตั้ง ห้า วิธีในการค้นพบในปัจจุบัน แล้วก็มีดาวเคราะห์เป็นพันๆดวงเลย เรามาชมวิธีกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาพาทุกๆท่านไปรู้จัก Exoplanets นะครับ Exoplanet ก็คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนั่นเอง อันนี้ที่มาจาก ดับเบิลยู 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 เอ่อ exoplanets นะครับ nasa dot gov นะ ซึ่งก็คือ exoplanet หรือ extrasolar planet นะ ก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่เหมือนกับโลกหรือดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์นี่แหละ แต่ว่าอยู่นอกระบบสุริยะอยู่ในระบบอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันเราค้นพบเป็นระดับพันดวงแล้วนะครับ เอ่อ exoplanet จริงๆ เราเจอเยอะแยะไปหมดเลย อย่างยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนาะ เป็นภาพที่ก็อาจจะเพิ่งรู้ล่าสุดนี้เองเมื่อไม่นานมานี้ Proxima Centauri b Proxima Centauri เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกเราใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือประมาณ สี่ ปีแสง ซึ่งก็คือมีดาวเคราะห์โคจรรอบๆ ซึ่งเราเรียกว่า Proxima Centauri b นะ อันนี้ก็คือเป็นภาพ เอ่อ ภาพเขาเป็นข้อมูลของ Proxima Centauri b เนาะ ใครอยากรู้ไปอ่านเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วกัน ทีนี้วันนี้ เอ่อ เรารู้ได้ไงว่า Exoplanet เนี่ยหรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเราค้นพบกันได้ยังไง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีวิธีการค้นพบอยู่ ห้า แบบนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าโดยละเอียดอีกทีนึง เอ่อ ซึ่ง NASA เขาก็มีการหา Exoplanet เต็มไปหมดเลยเนาะ ซึ่งค้นพบครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะ อ่ะ นอกจากนั้นก็คือปัจจุบันก็จะมีการใช้ยานอวกาศ Spitzer Space Telescope ซึ่งก็เป็นดา เอ่อ ยานอวกาศ เอ่อ Space Telescope เนาะ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และส่งขึ้นไปเพื่อตามหา แล้วก็ได้ค้นพบระบบ TRAPPIST วัน นะ ซึ่งก็คือเป็นระบบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์หลายดวงเต็มไปหมดเลย ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีคนพบกันอยู่ ทีนี้เขาก็จะมีคำว่า confirm กับ candidate exoplanet นะ คือ confirm คือหมายความว่าเราค้นพบ exoplanet ดวงใหม่ แต่ว่า เอ่อ candidate ของ exoplanet ที่ เอ่อ habitable หรือว่าสามารถดำรงชีวิตมีสิ่งมีชีวิตอย่างเราได้เนี่ย มันเงื่อนไขเยอะกว่านั้นมาก เช่นต้องไม่ร้อนไปไม่หนาวไป เอ่อ ตัวดาวฤกษ์หลักเนี่ยมีอุณหภูมิเหมาะสมที่จะทำให้ เอ่อ มีช่วงชีวิตที่ยาวนานพอให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะ ทีนี้อันนั้นก็จะค่อนข้างเป็นรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันต่ออีกทีละกัน ทีนี้เราตั้งชื่อ เอ่อ รู้จักเรื่องของ exoplanet ได้ยังไง exoplanet เนี่ย แต่ก่อนเขาก็ตั้งชื่อแบบตัวตัวแต่ละอัน แต่ว่าทีนี้มันก็เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยมาตั้งเป็นรหัส ผมยกตัวอย่างเช่น Kepler สิบหก บี นะ Kepler สิบหก บี Kepler เป็นชื่อยานอวกาศที่เจอคือยานอวกาศ Kepler นะ ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศ เอ่อ สิบหก ก็คือเจอค้นพบเป็นดวงที่สิบ ชุดที่สิบหก ดวงที่สิบหก แล้วก็ B ก็คือเป็นเอ่อดาวดาวเคราะห์ที่ค้นพบปกติเขาจะเรียงอย่างนี้ก็คือว่าเขาใช้ A เป็นดาวฤกษ์ดวงหลัก แล้วก็ B C D E F G เนาะ ซึ่งโดยทั่วไปถ้าเกิดเขาค้นพบครั้งแรกเขาก็จะนับว่า B เป็นดวงที่ใกล้ที่สุดนะ แล้วก็ C D E อะไรไล่ไปเรื่อยๆเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจากของ NASA นะ ซึ่งเป็น ห้า วิธีที่ใช้หาดาวเคราะห์เนาะมีอยู่ ห้า วิธี หนึ่ง คือ radial velocity เนาะก็คือมองดู คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เปลี่ยนไป อันที่ สอง transit ก็คือดูการผ่านหน้าของดาวเคราะห์ อันที่ สาม direct imaging ก็คือเหมือนถ่ายรูปตรงๆ อันที่ สี่ ก็คือ gravitational microlensing ก็คือเอ่อใช้ microlensing จาก เรื่องของแรงโน้มถ่วงที่บิดแสงให้มันมารวมตัวกันเป็นเลนส์ แสงบางอันก็จะสว่างมากผิดปกติในบางช่วง อันที่ ห้า คือ astrometry ก็คือดูการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่แกว่งส่ายไปเพื่อหา ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับ เอาเรามาดูทีละวิธีกันดีกว่า เรามาดูวิธีการตามหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ห้า วิธีกันเลยนะครับ วิธีแรก radial velocity watching for wobble คืออย่างนี้ คือหมายความว่าปกติดาวเคราะห์ก็จะโคจรรอบๆดาวฤกษ์ดวงหลักอย่างนี้นะ ทีนี้ดาวฤกษ์ดวงหลักมันก็จะส่ายๆแบบนี้นิดนึง ทีเนี้ยไอ้ช่วงที่ดาวฤกษ์ดวงหลักเนี่ยโคจรหันออกจากโลกเนี่ยแสงมันก็จะเคลื่อนไปทางสีแดง แต่ช่วงที่วิ่งเข้าหาโลกแบบนี้ก็จะวิ่งเข้าหาสีน้ำเงินหรือเรียกว่า blue shift แล้วก็ red shift นะ ไอ้ช่วงสเปกตรัมที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราเอาคำ ระยะห่างที่มันคำนวณเปลี่ยนไปตรงนี้แล้วก็กับความกับความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ยมาคำนวณหามวลของวัตถุที่วิ่งรอบๆได้หรือเจ้าดาวเคราะห์ที่วิ่งรอบๆซึ่งจริงๆเราอาจจะมองไม่เห็นได้โดยตรงไงแต่ว่าเราคำนวณจากตรงนี้แล้วหาได้นะครับ อันนี้ก็คือมันจะจับคู่กันเป็น two two เอ่อ two body system นะก็คือเป็นดาวเคราะห์ โคจรรอบดาวฤกษ์เรารู้ความเร็วดาวฤกษ์เรารู้เอ่อสเปกตรัมที่เปลี่ยนไปของดาวฤกษ์ช่วงที่มัน blue shift red shift เอ่อจากความยาวคลื่นที่เปลี่ยนไปมาแปลงเป็นความเร็วนะครับแล้วก็ระยะห่างที่มันวิ่งเพี้ยนไป เราก็จะพอหาดาวเคราะห์ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่ง radial velocity ก็คือดูเหมือนดู ไอช่วงที่มันเป็นวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับอะไรให้เปรียบเทียบกับรถไฟรถไฟที่วิ่งเข้าหาเราจะเสียงแหลมขึ้นวูบก็เหมือนกับ blue shift หรือเอ่อคลื่นแสงที่วิ่งเข้าหาสีน้ำเงินมากขึ้นที่มีความถี่สูงขึ้นแต่พอรถไฟวิ่งออกจากเราเสียงวูดก็จะเบาลงก็วูดกลายเป็นเสียงต่ำลงมันก็จะวิ่ง shift ไปหา red shift นั่นเอง ก็คือความถี่ต่ำลงนะครับความยาวคลื่นเพิ่มขึ้น วิธีที่สอง transit transit ก็คือเราเราใช้หลักการว่า searching for all shadows นะครับ ก็คือช่วงที่ดาวเคราะห์เนี่ยตอนแรกก็มองไม่เห็นหรอกแต่ว่าดาวเคราะห์มันก็บังเอิญมาวิ่งตัดหน้าดาวฤกษ์หลักทำให้แสงมัน drop ไปนิดนึง ทีเนี้ยเราก็คำนวณจากไอแสงที่ drop ไปเนี่ยทำให้เรากะขนาด ของวัตถุที่วิ่งล้อมรอบได้แล้วก็ ระยะเอ่อเวลาที่วิ่งตัดหน้า กี่กี่วินาทีกี่นาทีเนี่ยมันก็สามารถบอกได้ ว่าดาวเนี่ยมีขนาดประมาณเท่าไหร่ ระยะห่างเท่าไหร่โดยประมาณมวลเท่าไหร่ก็จะมาเป็น step ต่อไป อันนี้ก็คือ transit นะครับ วิธีที่สาม direct imaging ปกติก็คือ เอ่อถ้าเกิดเราหรี่แสงของดาวฤกษ์ดวงหลักเราก็จะมองเห็นดาวดาวเคราะห์ที่อยู่ข้างซ้ายเนาะแต่จริงๆปกติมองไม่เห็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาบังตัวดาวฤกษ์ดวงหลัก เออเราก็จะพอมองเห็นดาวเคราะห์ที่ซ่อนอยู่ได้เนาะนี่เราเรียกว่า direct imaging ก็คือการถ่ายรูปตรงๆนั่นแหละแต่ว่าปิดแสงดาวฤกษ์ดวงหลักนะอ่ะหรือบางที เอ่อถ้าเกิดถ่ายได้ตรงๆเขาก็ถ่ายเลยแต่ว่าส่วนใหญ่แสงของดาวเคราะห์ที่อยู่รอบๆเนี่ยมันหรี่มากๆมันสังเกตได้ยากนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายรูปเซลฟี่โดยตรงนั่นเอง วิธีที่สี่ gravitational microlensing วิธีนี้อาจจะดูเข้าใจยากนิดหนึ่ง ก็คือมีแสงที่วิ่งออกจากดาวฤกษ์นะวิ่งไปวิ่งมา แต่ทว่าจริงๆแล้วก็มีดาวเคราะห์ที่วิ่งผ่านเรามาด้วยเนาะจุดสีฟ้าตรงด้านล่างก็เป็นจุดที่เราเนี่ย เอ่อมองเห็น มองเห็นดาวฤกษ์เนาะอันนี้คือจุดตรงที่เป็นโลกเราทีเนี้ย ไอการที่ดาวเคราะห์มาวิ่งตัดหน้าแต่จริงๆเรามองไม่เห็นดาวเคราะห์เนาะ อ่าทีเนี้ยพอดาวเคราะห์มาวิ่งตัดหน้าเนี่ยทำให้แสงที่อยู่ลำแสงข้างๆไอตรงเส้นสีเส้นสีฟ้าแนวตรงกลางเนี่ยปกติจะมีแค่เส้นเดียว ทีเนี้ยพอดาวเคราะห์มันวิ่งผ่านแสงมันก็เลยจะบิดเบี้ยวแล้วก็มันก็มาเจอกันบ้างมารวมกันบ้าง ในบางช่วงซึ่งเราเรียกว่า gravitational microlensing light in a gravity lens ก็คือดาวเคราะห์ที่วิ่งตัดหน้าทำหน้าที่รวมแสงเหมือนเลนส์นูนเอาแสงรวมมาที่โลกเรานั่นเองนะครับ วิธีนี้ล้ำมากๆแต่ว่าก็ ค้นพบมาไม่นานนี้เองนะครับ วิธีที่ห้า astrometry จะคล้ายๆวิธีแรกวิธีแรกที่เราใช้ redshift blue shift นะ วิธี astrometry เนี่ยจะเป็นการสังเกตว่าอ่ะอันนี้เห็นว่ามองมองดาวฤกษ์ จะเห็นว่าดาวฤกษ์ดวงนี้เนี่ยมันแอบวิ่งสายๆไปทางซ้ายทีขวาทีวนๆกลมๆเนาะ minuscule monument ก็คือการเคลื่อนที่เล็กๆอย่างเงี้ยที่มันส่ายเล็กๆเนี่ยมันเพราะมันแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ซึ่งมันอาจจะไม่เยอะมากแต่มันก็ทำให้ดาวฤกษ์ดวงหลักมันส่ายได้ทีนี้เขาก็จะวัดตำแหน่งบนท้องฟ้าแล้วก็ สามารถคำนวณได้ว่าจริงๆแล้วมันมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆแบบนี้นี่เองแต่จริงๆเรามองไม่เห็นนะ โอเคนี่ก็เป็นห้าวิธีในการตามล่าหา exoplanet นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย มันก็ค้นพบกันได้เป็นระดับ สี่พัน กว่าดวงแล้วนะครับซึ่งแต่ละวิธีเนี่ย ก็จะมีการค้นพบที่ จำนวนไม่ได้เท่ากันเนาะปัจจุบันเนี่ย ณข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เราค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะไปแล้ว นะครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า ดวงนะครับ แล้วก็มีแคนดิเดตที่เขากำลังหาค้นพบเพิ่มเติมอีก ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะ แล้วก็มีระบบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ สามพันสองร้อยหกสิบ ระบบแล้วนะครับ ก็จะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ก็ สำหรับทุกๆท่านที่ ต้องการหารายละเอียดเพิ่มเติม ให้ลองมาอ่านเพิ่มเติมใน exoplanets dot nasa dot gov นะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลหนึ่งที่ทำให้ทุกๆท่านพอเข้าใจเรื่องดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ